ออกมาแล้วนะครับเกียร์3เกียร์4ว่าวเป็นเกียร์ว่างนะอันนี้จะเป็นเฟืองเกียร์ร่วม3 4นะครับ ฟันในหลอแล้วไม่เหลือเลยนะครับไม่สามารถเกาะเฟืองราวเกียร์ <coughs> นะครับไม่สามารถส่งกำลังเป็นราวเกียร์ได้นะเกิดจากการหมุนฟรีนะหมุนฟรี ไม่สามารถส่งกำลังไปเกียร์3เกียร์4ได้นะอันนี้อาการ เกียร์3เกียร์4เข้าได้แต่ว่าว่าวเป็นเกียร์ว่างนะครับวืดว่าวเป็นเกียร์ว่างอะอะไรใหม่พร้อมเลยนะอันนี้เฟืองเกียร์ร่วมของใหม่นะฟันเต็มนะ ฟันเต็มแข็งแรงทนทานนะ กระชากยังไงฟันยังอยู่เฟืองยังอยู่นะกระชากจนราวเกียร์ขาดเฟืองก็ยังอยู่นะ แต่ของเดิมติดรถเนี่ยเขาจะมีช่วงเว้าฟันไว้นะเพื่อเป็นการ safety นะครับป้องกันราวเกียร์ขาดเวลารถแรงๆ นะครับเห็นไหมฟันก็จะเว้าเห็นไหม ก็จะเว้นช่วงนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ พิจารณาดูเอานะครับส่วนของใหม่นี่ฟันเต็มนะครับทนมากไม่มีการรูดนะรูดยากใช้ไปเถอะนะครับ กระชากจนราวเกียร์ขาดเฟืองเกียร์แตก นะราวเกียร์ขาดเฟืองนี้ก็ยังอยู่นะ